เอาละครับเราก็นำเชิญเข้าสู่คู่ที่3ครับเป็นคู่ชิงแชมป์ ป่าตองคอมแบทครับในรุ่น143ปอนด์ครับ ซึ่งการชกกันระหว่างนักชกทางด้านมุมแดงกับเพชรลีลารัตนชัยมวยไทยครับนักชกมาจากขอนแก่นครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครับอายุ17ปีครับสูง172เซนติเมตรครับชกมาแล้ว38ไฟต์ครับชนะ25แพ้13ครับนี่เจอกับของนอกครับนักชกมาจากประเทศไอร์แลนด์ครับโคเนอร์โอเรลี่หรือว่าโคเนอร์ ภูเก็ตแคมป์มวยไทยครับ ภูเก็ตแคมป์นะครับอายุ26 ปีนะครับสูง178เซนติเมตรครับชกมาแล้ว7ครั้งครับชนะ5แพ้2ครับไม่มีเสมอทั้งคู่นะครับ มาตามโปรไฟล์ที่บอกมาครับทางด้านเพชรลีลาในประเภทจังหวะฝีมือครับ มีแข้งนั้นออกได้หนักหน่วงครับเจอกับมวยหมัดอย่างทางด้านโคเนอร์ ภูเก็ตแคมป์ครับนักชกจากประเทศไอร์แลนด์ครับก็ต้องดูครับว่าวันนี้ครับแม่จะมีนับมีนกหรือเปล่าครับคู่นี้ก็ประเภทแม่หนักครับแข้งหนักครับหมัดหนักครับ นี่แหละครับกลางไหว้ครูครับอยู่กลางเวทีครับนักชกมาจากประเทศไอร์แลนด์ครับ โดยยักษ์เขียวนะครับคอนเนอร์โอเรลี่ ภูเก็ต แคมป์ครับ อายุก็ห่างกันพอสมควรครับประมาณ9ปีครับ17กับ26ครับ ส่วนสูงก็สูงกว่า6เซนครับทางด้าน คอนเนอร์นั้น178แล้วก็เพชรลีลา172ครับ แต่ว่าประสบการณ์ครับทางด้านเพชรลีลาชกมาเยอะกว่าครับ38ครั้งครับ ส่วนทางด้านโคเนอร์นั้นแค่7ครั้งเท่านั้นครับ แม้แต่7ครั้งของชาวต่างชาติหรือฝรั่งนี้ ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าฝรั่งนั้นเขามาตั้งใจซ้อมอย่างเดียวครับมาซ้อมมวยอย่างเดียวครับ ยอมเสียเงินมาซ้อมมวยเพื่อชกมวยไทยครับ ส่วนทางด้าน มวยไทยในส่วนมาก อาจจะเป็นนักเรียนครับหรือว่าเป็นเทรนเนอร์หรือว่าทำงานอย่างอื่นครับแล้วก็มาชก มวยนั้นหารายได้เสริมครับมวยใน ละแวกภูเก็ตเนี่ยนะครับ ที่ชกมวยอาชีพจริงๆนั้นก็ถือว่ามีครับแต่ว่าค่อนข้างน้อยครับ เอาแล้วครับถือว่าได้คนละอย่างครับได้ประสบการณ์กับได้รูปร่างครับ แดงนั้นได้ประสบการณ์ครับที่ชกมาเยอะกว่าครับส่วนทางด้านโคเนอร์นั้นได้รูปร่างได้ส่วนสูงครับ ก็อย่างที่ได้ทราบว่าฝีมือนั้นทางด้านเพชรลีลาครับนี่ครับ มีแข้งที่ค่อนข้างอันตรายครับเอาละครับลุ้นกันในยกแรกครับ ดูจากรูปร่างบนเวทีนั้นไม่สูงเท่าไหร่นะครับไม่สูงกว่าเท่าไหร่ครับ โคโน่เดินเลยครับภาษามวยต่างชาติดูมวยฝรั่งแล้วครับแหมเปิดเกมขึ้นมาไม่มีดูตำราครับไม่มีดูชั้นดูเชิงครับเดินเข้าหาอย่างเดียวครับ ทักทายด้วยเตะล่างไปก่อน เอาละครับเพชรลีลาจะทำอย่างไรครับเมื่อเจอมวยหมัด นะครับแต่ว่าเป็นประเภท ไม่ชอบเข้ากับเพชรลีลา ไม่ชอบเข้านะครับแต่ว่าชอบ โอ้โห
อื้อหือแก
วางแข้งนี่แหละครับถูกของถนัดของทางด้านเพชรลีลาเลยแข้งนี่ครับ
มา ทางด้านคอนเนอร์ออไรลี่นี่ตั้งใจรับหมัดรับแข้งเลยนะครับ
เอาละครับก็เป็นมวยหมัดก็ต้องเดินเข้าหาอะไรกับมวยหมัดนะ มวยหมัดยวงนอกไม่โดนครับต้องเข้าในครับ ระยะประชิดตัวครับ โอ้โหนี่แหละครับถือว่าแหม แข้งซ้ายขวาของเพชรลีลาค่อนข้างหนักหน่วงแล้วครับ เป็นมวยที่เตะได้หนักเตะได้รุนแรงครับแต่ว่าอะไรครับอย่าเอาแล้ววันนี้บอกว่าไม่ใช่มวยเข่าทั้งคู่คู่นี้ครับแม่เพชรลีลาพอเพื่อนไม่คู่ต่อสู้ไม่เข่าก็เป็นมวยเข่าเลยครับ
<laughs>
เปลี่ยนอาชีพเลยครับ
ยกแรกอาจารย์ โอ้โหแต่ว่าซ้าย
เอาแล้วครับนี่แหละครับต้องระวัง แข้งซ้ายจริงๆครับทางด้านเพชรลีลาประเภทแม่วางแข้งได้แม่นแล้วก็หนักครับ
ซ้ายนี่แม่นนะครับ
เอาละครับ
แต่ว่าโดนไม่ได้เหมือนกันนะเพชรลีลาเนี่ยทำนี่โอ้โหพระเอกครับ
นะครับ ไปไม่ลามาไม่ไหวเหมือนกันครับถึงบทจะแม่ยอมก็ยอมง่ายๆครับ แต่ว่าวันนี้ยังต้องบทพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งครับ
ถ้าแกทำเขาได้ดิแกพระเอกเลยนะ
เอาละครับนี่ในเครือของป่าตองฟานีแล้วก็ป่าตองคอมเบกแล้วครับ ชกอยู่สองรายการนี้ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วครับนักชกในภูเก็ตครับค่าใช้จ่ายไม่เยอะกับชกในภูเก็ต
วันนี้ต่างชาติให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะอาจารย์
ก็เริ่มกระเตื้องขึ้นครับ
โอ้โหเล่นฐานล่างเลยครับคอนเนอร์อะไรลี่ครับหัวล่างอย่างเดียวครับ
แหม วืดไปอย่างน่าเสียดายครับแหมงางมาจากบ้านนั้นลำบากหน่อยครับ โอ้โหนี่แหละครับมาแข้งนี้เต็มๆครับ เอาไป10 คะแนนครับแข้งนี้ครับ
<laughs> เยอะเกินไปอาจารย์ยกละ10คะแนน
เดี๋ยวโดนหักมาอีกครับ
<laughs>
<laughs> ให้ไปก่อนครับยืนไว้10เดี๋ยวจะเข้าหักเท่าเหลือเท่าไหร่เจอหมัดเจอลำตัวเอาเลยครับแม่
ติดลบโอ้ย
หมัดซ้ายฮุกหน้าครับเต็มชายโครงครับแต่ยังไม่มีอาการครับยกแรกเดี๋ยวระบบหายใจยังดีครับ
คู่นี้นี่ โอ้โหครับ ได้ลุ้นเลยครับ
เอาละครับแต่วืดมีวืดครับอย่าวืดครับมวยหมัดอย่าวืดครับมีศอกฝางด้วยวันนี้โอ้โหหมดยกแรกครับมวยต่อยจบเวลาผ่านไปเร็วครับหมดยกที่1 เอาละครับมาดูภาพช้าของยกแรกครับพอวืดก็โดนล่างทันทีครับ โอ้โหนี่ถือว่าแม่ ถอนรากถอนโคนเลยครับได้หลังจากนั้นแม่แข้งซ้ายเริ่มจะทำงานกับเพชรลีลา สายขนเก่นครับ เจอหมัดยักษ์เขียวไอแลนด์ครับ แต่ได้ศอกนี้ไม่โดนครับ แต่โดนเต็มๆมีได้เฮครับ เอาละครับการบ้านยังไม่หนักนะครับยกแรกผ่านไปครับทีมงานนั้นดูเหมือนว่ายัง
ยังไม่เครียดนะอาจารย์นะ
ไม่เครียดครับ
นี่มิสเตอร์ไหนนะมิสเตอร์ไบรอัน
โอ้โหนี่ก็แหม
หัวหน้าคณะ
เป็นฝรั่งที่พูดไทยชัดเลยครับแล้วก็แหม
เขยชัยภูมิอาจารย์
โอ้โหใจดีด้วยครับใจดีมากครับ
<laughs> เขยชัยภูมิ
โอ้วันนี้ทีมงานของทางด้านคุณไบรอันนี่มาร่วม40 ชีวิตนะครับมาเชียร์ทางด้านเจ้า
โอ้โห
คอนเนอร์ครับ
แกบอกว่าผมไปดูนี่แกบอก
เอาลุ้นยกที่2กันต่อครับ3 นาทีครับยกละ3 นาที คอนเนอร์ก็ตามประสามวยฝรั่งเลยครับหรือมวยต่างชาติเลยครับคือต้องเดินครับ แต่จะต้องบดให้คู่ต่อสู้ซึ่งเป็นนักมวยไทยนั้นหมดกับตัวเลยกันนี่แหละครับแหมพอเจอแข้งซ้ายก็เกี่ยวให้ล้มลงครับ
คือเตะนะเตะสวยนะครับแต่ว่าคืนก็สวยเหมือนกัน
เจ้ากันไปครับ ดูช่วงต่อไป
แต่ว่า แกเคาะล่างไปเรื่อยนะอาจารย์นะนี่
แข้งขาอย่าโอนบ่อยครับทางด้านเพชรลีลา การมวยเทียมมวยอาจจะไม่สวยครับทางด้านคอนเนอร์แต่ว่าอะไรครับอาวุธออกเรื่อยครับ
ได้ลูกขยันได้ลูกขยัน
แต่ถ้าจังหวะลีลาโอกแข้งนี้ครับเป็นขวาเต็มๆไม่ได้คืนครับอย่างนี้โดนกินฟรีครับ นี่แหละครับแต่ว่าเริ่มจะมีลำตัวเหมือนเดิมแล้วครับหมัดซ้ายฮุกลำตัว
อย่ามีอาการให้เห็นนะ
เอาแล้วครับพยายามจะสู้ด้วยศอก โอ้รับมากไปหรือเปล่าครับทางด้านเพชรลีลา หลังติดเชือกครับ แต่ว่านี่ครับ เอาแล้วก็เป็นไรครับอ๋อไม่มีอะไรครับแม่ไปเจียดหลุดครับตกใจครับนึกว่าเหมือนครับแม่เจ็บแขนครับไม่ใช่เอาแล้วนั่นแล้วก็โอ้โห
เครื่องแต่งกายเครื่องแต่งกาย
มีหมัดแย่แล้วก็ แต่ล่างครับเดินบุกบ้างเหมือน้กันครับแม่ให้คุณเดินมานานแล้วก็ผมก็บุกบ้างเหมือนกันครับ
โอ ย
นี่แหละครับแม่ถ้าเดินกล้าเดินกล้าออกนี่ถือว่าได้ลุ้นนะครับเพชรลีลาครับ
แม่แข้งขวาแกแน่นนะครับ
ถ้าคอยตั้งรับมากก็ไม่ดีครับบางครั้งครับทำให้คู่ต่อสู้ได้ใจ
นี่ครับ ซ้ายครับ
นั่นแหละครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับประเภทแข้งจริงๆครับ ป่งใน เอาแล้วก็แต่ว่าดู กาจะฟันทีเดียวเลยครับไม่เหลียวเลย
<laughs> ง้างมาจากขอนแก่นเลยครับ
โอ้โหจะเจอหมัดแล้วครับแม่ โอ้เจอหมัดนั้นดูเหมือนว่า ถ้าไม่กอดกันมีโครงเคลงครับ
ผู้มวยเขาบอกว่าอยู่ที่ยืนระยะครับนี่ครับมา
นี่ครับโอ้โห
แข้งมาคืนแข้งจี้อ้าวต่อยลำตัวก็ได้ครับอาจารย์
จับเอาเลยครับคืนโอ้โห แหมถึงก็ถอยกู้เลยครับทางด้านคอนเนอร์เจอฮุกลำตัวจังหวะนี้ก็ไปครับ
แล้วครับนี่เขาบอกว่าผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับ แกลงล่างไปเรื่อยๆครับนี่
โอ้โหคู่นี้ทีต่อทีฟันต่อฟันจริงๆครับ
จิ้มลำตัวอาศัยลูกขยันครับเงี้ยงปลาดุกครับเงี้ยงปลาดุก
เงี้ยงปลาดุกมาจากไหนครับโอ้โห นี่แหละครับดูนักชกต่างชาติชกนี่อาวุธเขาจะเยอะครับกล้าออกกล้าทำครับ
แต่ว่าโดนล็อกโดนล็อกครับ
โอ้โหนี่แหละว่าวันนี้มีเข่าครับทางด้านเพชรลีลาอะไรเกิดขึ้นครับ โอ้ไฟที่แล้วต่อยกับ เนลต้าไม่ทำอย่างนี้ครับ
เวลาแกต่อยกับอนินเหมือนกัน
โอ้นั่นแหละอนิเมต้าอะไรครับโอ้โห
แล้วต่อยอนินไม่ตานี่คืออนินเป็นมวยเข่าอาชีพ
หมดยกที่สองครับ เอาละครับทีมงานเริ่มเครียดเลยครับมาดูภาพช้าครับ โอ้โหแข้งซ้าย
โดนเกี่ยวล้มครับ จังหวะหัวล่างคอร์เนอร์แข้งขวาอ้าว โอ้ยศอกมาครับแม่ เจออัปเปอร์คัตแล้วก็ฮุกแล้วก็ฐานล่างครับมาตามสเต็ปเลยครับคอนเนอร์โอไรลี่ครับหมัดขวาพยายามจะคืนด้วยศอกครับ โอ้โห ฮุกซ้ายลำตัวครับมาเพชรลีลา วงในล็อกแล้วเสียบครับยัดเข้าไปครับคืนมาด้วยเข่าครับ
โอ้แลกกันมันครับคู่นี้ไม่เทพไม่หยุดเลยก็ว่าได้ครับ พอขึ้น หมดยกสองไปครับดูเหมือนว่าทีมงานสองฝั่งนั้นแม่เริ่มที่จะติวกันหนักแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นช่องนะครับแล้วก็รู้จุดด้อยครับของตัวเองครับ เอาละครับมาลุ้นกันต่อครับในยกที่3ครับโยมครับสองยกที่ผ่านมายังดูด้วยสายตากันไม่ออกครับ เอาละครับอันสามครับ
ครึ่งทางครับมาดูครึ่งทางครับ
แข้งเริ่มทำงานแต่ว่าโอ้โห
แกก็ไม่ช้านะแกเบรกได้เบรกไว้
เอาละครับ ต้องเตือนครับต้องเตือนนิดนึง จังหวะติดลมหรือเปล่าครับ โอ้โหนี่แหละครับถ้าออกแข้งจริงนี่ถือออกได้น่ากลัวครับทางเพชรลีลาได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแต่พอเจอหมัดแล้วก็
โอ้โหหมัด
นี่แหละครับ ดูเหมือนออกลูกยอมหรือเปล่า
คอนเนอร์โอไรลี่นี่ แกมีหลากหลาย
ดูแล้วไม่สะดุดไม่มีอาการครับแต่ว่าเพชรโดนไป
โอ้โห ฮุกลำตัวครับ
เอาเลยครับหายใจลึกๆแล้วละครับ
หายใจยาวเลยอาจารย์ ติดอยู่ที่มุมแดงครับโอ้ยหมัด1 2 3ครับ
โอ้โห ก็จะบวกศอกเลยครับ แข้งก็ออกมา โอ้ยสะดุด เอาแล้วครับ ไปสู้ไปครับ ทำเป้าเจอหรือเปล่าครับ ใช้เหลี่ยมนี้เลยครับทางด้านเพชรลีลาไม่ปะทะไม่แลกด้วย
โอ้โหครับ
นี่นะครับ
แม่กระจิ้มลำตัวครับ นี่คืนด้วยแข้งขวา
โอ้อาวุธนั้นได้นะครับทางด้านเพชรลีลาอาวุธได้ครับ
อาการอาจจะเป็นรองหน่อยครับอาจารย์แต่ว่า
โอ้โห
อาวุธไม่เป็นรองนะ เวลาแกเดินนี่ครับ
นี่แหละครับโอ้โห มีฮุก วงในอ้าว
ไม่ตีทั้งคู่อยู่แล้วครับ
เลยครับ นี่แหละครับเพชรลีลา ยกหนึ่งตัวมีเข่าครับพอยกสามนี่ดูเหมือนว่า นี่แหละครับทำได้แต่ว่านี่แหละครับ ภาษามวยบอกอาการครับ
อาการไม่สู้ดีอาการไม่สู้ดีเท่าไหร่ครับเพชรลีลา
อาการครับโอ้โห
แต่อาวุธนี่ ออกได้ดี โอ้ยแกศอกครับ
มีลูกยางครับแต่ว่านั่นแหละครับแม่ทำไปเหมือนกับโทนหมดครับ
รออัดฉีดหรือเปล่าอาจารย์รออัดฉีดหรือเปล่า
โอ้โห
นี่ครับ
ไม่แม่ รอบวก
คอนเนอร์จิ้มลำตัวครับ
เจอ แม่เจอลำตัวแต่ละครั้งนี่ดูเหมือนว่าเอาโอ้โห เอาเลยครับต้องฮึดสู้ครับ ฮึดสู้ครับทางด้านเพชรลีลา ดูโหนี่แหละครับ แม่มีทีเด็ดทีขาดเหมือนกันครับดูว่า นี่เอาเลยครับบวกกันอย่างนี้สนุกเลยครับ
โอ้โห
หลังจากนั้นเป็นอย่างไรครับมีฮึดตลอดครับมา
มา
เอาแล้วครับต้องบอกว่าอาการออกก็จริงแต่อาวุธก็มีเหมือนกันครับ
อาวุธก็ไม่ได้เป็นรองนะอาจารย์นะ
มวยไทยนี่หลายอย่างประกอบกันครับ โอ้โห หมดยกที่3ครับแม่ Following the water ครับหรือว่าตามน้ำครับ
โอ้โหครับขวาครับ โดนเกี่ยวพยายามจะคืนด้วยศอกครับ ทิ้งตัวก่อนครับลูกแบบนี้ครับแม่ คอนเนอร์ก็เบรกไว้ทันครับหลังจากนั้นนี่เดินจิ้มล่างสลับบนครับ โอ้โหแข้ง ฮุกซ้ายครับ โอ้โหครับคืนด้วยศอกขวาครับ มาจ้วงครับโอ้โห นี่ครับ เน้นลำตัวอย่างเดียวเลยครับ
อาวุธมีโต้นะครับทางด้านเพชรลีลา
อาการนั้นไม่สู้ดีนะอาจารย์ นี่ทีมงานอีสานสามัคคีครับโอ้โห ส่วนทางนี้นี่
บอกว่าถ้า หักลบหลบหนี้กันด้วยอาวุธนี้ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่ว่าจากรูปเกมจากอาการครับ ทำให้ทางด้านคอนเนอร์นั้น อาจจะนำไปก่อนครับในช่วงยกที่3ครับ เอาละครับดูว่ายกที่4นี่ทางด้านเพชรลีลาจะไล่ตามทันหรือเปล่าครับ
ยังมีเวลาด้วยกันทั้งคู่แหละครับทุกอย่างเป็นไปได้
แต่ถือว่าอาวุธก็ยังหนักนะครับทางเพชรลีลาครับมีศอกมีแข้งครับ เอาละครับยกที่4นี้ต้องดูครับว่าจะ เป็นอย่างไรครับเพราะว่า3ยกนั้นก็เริ่มจะเห็นชัดขึ้นครับ เอาละครับยกที่4ผู้ตัดสินให้ ลุยต่อครับแหมเปลี่ยนเกมครับทางด้านเพชรลีลาจากตั้งรับกลายมาเป็นเดินครับ เอาละครับเดินมาเดินได้ทำได้ดีครับในช่วงต้นยกทำได้ดีครับ ต้นน้ำทำได้ดีนี่แหละครับมาอันตรายครับลูกศอกครับแต่ว่าคอนเนอร์ยังทำอะไรไม่ทันเลยครับแต่ว่าพี่ละเอาไปก่อนครับยกนี้ครับ
โอ้ยกนี้นี่มาเน้นเข่าเลยนะ
เปลี่ยนเกมครับเปลี่ยนเกม ดูครับ
มา
โอ้โหคอนเนอร์ออกอาการเหมือนกันครับพอเจอ เป็นดับบุกเข้ามาหาครับ ทักทายโดยเข่า
ยกนี้นี่ก็เดินขวาวงในเลยครับ
โอ้นี่แหละครับ ต้องอย่ากลัวครับต้องอย่างนี้ครับ
อีกคนก็จิ้มลำตัว
เตะลำตัวแล้วเป็นไง หลังจากนั้นก็ยังลุยต่อครับ
วงในวงใน
เอาละครับมาดูเหมือนว่าเกมดีขึ้นครับในช่วง
นาทีแรกนี่
นาทีแรกครับมาแต่ว่าหลังจากนั้นเป็นอย่างไร หลังจากนั้น พยายามจะโต้ แต่ว่าผู้โอ้โห
โดนลำตัว
นี่แหละครับแม
มีตัวงออาจารย์มีตัวงอ
่ ทำไมครับแม่ แล้วก็โอ้นี่ครับลุยอยู่ต้อง1 นาทีหลังจากนั้นทุกคนเนี่ยว่าผมบ้างครับให้คุณไปก่อน1 นาทีตอนนี้ไอเอาบ้างเหมือนกันเลยครับแม่หลังจากนั้นครับตู้ครับ
ทีวู ทีวูทีอิดทีวูทีอิด
โอ้โห โถนหมดเลยครับให้มาเท่าไหร่เมื่อกี้โถนกลับหมดแล้วครับ
โอ้โหตอนนี้นี่ไม่เด้งเลยนะอาศัยโกดอย่างเดียว
โอ้โห จะเข้าทุนหรือเปล่าอย่างนี้ครับ
หันไปทางไหนใครก็ช่วยไม่ได้แล้วครับแบบนี้ครับโอ้โหเจนิดรัตนชัยมวยไทยนี่
โอ้โห โอ้นี่เลยครับ
นั่งดูอยู่ที่หน้าจอนี่เป็นยังไงเจนิด แม่ย่านางอ้าว โอ้โห
โอ้โหนี่แหละครับได้ใจเลยครับคอนเนอร์พอคู่ต่อสู้ออกอาการเท่านั้นแหละครับแม่ นี่แหละครับ ไม่ให้ติดตัวครับ แม่อย่างอื่นได้หมดครับแต่อย่าโดนท้องครับท่านครับ แม่พอโดนท้องแล้วออกอาการทันทีครับดังนั้น เพชรลีลา
อาวุธดีทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเวลาโดนต่อยท้องนี่ครับ ตัวงออ้าวเสียบ มา ทีมงานสั่งเดินครับนี่ครับเดินเสียบครับโอ้โหอ้าว
เปลี่ยนเกมเดินดีกว่าครับอยู่นอก ต้องเข้าชิงเดินก็ต้องชิงเดิน
มา
โอ้โห เอาละครับไม่กลัวแล้วครับอย่างนี้ไม่กลัวแล้วครับ
โอ้โหแต่ว่าต่อยกันได้ใจครับนี่ครับ
โอ้โห ดูอยู่เรื่อยครับ พอเจอท้องเล็กแม่มีงอครับหลังจากนั้นก็แม่สโลสเลครับ
โอ้โห
โอ้โหรู้เลยครับคนนี้ต้องลำท้องอย่างเดียวครับ ไม่ให้ต่อยครับเดินเข้าไปเลยครับโอ้โห
มา
นี่อย่างที่เป็นรูปเกมเดิมเลยครับอาวุธนั้นถือว่าถ้ามาแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ครับถือว่า 50-50 ครับแต่ว่าอาการครับ
อาการน่าเป็นห่วงครับ
ทำเขาได้ครับพอโดนแล้วมีสะดุ้งครับ
ครับมาดูภาพช้าๆครับนี่ครับศอกขวาครับ
นี่แหละครับแม่ต้นเกมเห็นไหมครับมีศอกที่ถือว่าทำให้คนอื่นนั้นพะวงเหมือนกันครับแต่ว่าแม่เข้าแค่อ่อนครับ
จังหวะเสียบครับ
แม่ท้องสะเทือนครับ
โอ้โหครับ จิ้มลำตัวพยายามจะคืนเหมือนกันครับ
นั่นแหละครับดูมวยไทยต่างนานาชาติบอกว่าสนุกครับ ไม่มี หยุดไม่มีผ่อนแล้วครับ สี่ยกที่ผ่านมานะบอกว่าออกอาวุธ ไม่ต้องหายใจหายคอกันเลยครับ
<laughs> ลุ้นกันสนุกเลยครับ
นี่แหละครับเขาถือว่าเป็นมนต์ขลังของมวยไทยนานาชาติครับ มีเกมเปลี่ยนหรือเปล่าครับเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่าครับในยกต่อไปครับยกสุดท้ายครับ เอาแล้วครับภาษามวยบอกว่า คนอื่นไม่รู้ครับแต่ผมว่ายังไม่สนิทครับยังมีรวงเหย แต่ว่าจะออกได้หรือเปล่าท่านนั่นเลยครับมาดูครับในยกสุดท้ายครับ
<laughs> โอ้โหซ้ายครับตวัดสูงครับ
บอกแล้วว่าอาวุธได้ทุกอย่างครับ นี่แหละครับ ช่วงต้นน้ำนั้นแหมต้นเกมต้นน้ำในทางด้านพลิกหลักจะแหมได้เอารุนแรงครับ
คือถ้าโดนลำตัวเมื่อไหร่นี่อาการมาเมื่อนั้นนะอาจารย์
เจน่านี่เฉยๆครับ
นี่ครับวงในมา
เอาแล้วยกนี้บอกว่ายังไม่แน่ครับบอกยังไม่แน่ครับให้สู้อย่างเดียวครับอย่าออกอาการ เอาแล้วครับนี่แหละครับโอ
อ้าวโดนบ้างครับโด้นบ้างครับโดนบ้าง
โดนบ้าง โดนบ้างแต่ว่าแม่พอเจอว่าคืนเหนียวเลยครับ
อ้าว
ยังไงครับโอ้ กล้าบวกครับแม่
มาคอนเนอร์โดนแล้ว
คนเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ดีเหมือนกันครับ
ทำผมก่อนใช่ไหมทำผมก่อนใช่ไหม ดูครับดูครับ หยุดเหมือนกันครับคนเนอร์เจอชุดนี้เข้าไปของทางด้านเพชรลีลาครับ
โอ้โหเจอศอกครับอ้าวอ้าวอ้าว
โอ้โห เอา โอ้ผัดกันช็อตกับเหยียบสายไฟหรือเปล่า
โอ้โหครับนี่ครับ อ้าวใครตีใครศอกขวา ล็อกมาอ้าวมากรรมการแย่ครับคุณ วุฒิพัฒน์ชมขุน
เริ่มที่จะ เรี่ยวแรงครับเรี่ยวแรงครับอย่างนี้ครับอยู่ที่เรี่ยวแรงครับ โอ้
แม่ต้นน้ำไม่ดีนะอาจารย์นะแต่ว่ากลางน้ำไม่ค่อยดีกลางน้ำนี่ไม่ค่อยดี
นี่ถ้า ถ้าเรี่ยวแรงคงเส้นคงวานี้ปิดเกมได้เลยครับแต่หลังจากนั้นจะดูแล้วครับ โอ้โหยังมีฮึดครับฮึดสุดท้าย
อืม
นี่เลยครับ
อ่า
แม่สู้จริงอย่างนี้น่ากลัวครับโอ้โห เอาเลยครับ เป่าปากไปสู้ไปครับ
อ่า โอ้ขอจังหวะฉายนะขอจังหวะฉายนะ
เอาแล้วก็ฮึดมากไปหรือเปล่า
<laughs> เวลาถอยดิโดนลำตัว
หมดหรือเปล่า พอหลังจากนั้นก็เป็นอย่างไรครับโอ้โห แม่ชกกันสนุกจริงคุณดีครับดูครับโอ้นี่แหละครับพอต่อยท้องแล้วไปยอมครับดูครับ โอ้โห โอ้โห
โอ้โห นี่คอนเนอร์มาบ้างคอนเนอร์เอา
หนีเลยครับ นี่ครับทำได้ครับแต่ว่าอย่างที่ได้ทราบครับแม่โอ้โห้
อุ ย
ก้านคอด้วยรู้ดิครับแต่ว่าโดนไม่เต็มครับแม่
มา
โอ้
โอ้โหครับ
เอาเลยครับ นี่แหละครับแต่ว่าออกอาการอย่างนี้เลยครับที่ทำให้แม
อาวุธไม่เป็นรองนะอาจารย์นะแต่ว่าอาการน่าเป็นห่วง้เหลือเกินครับ
่ โอ โห แม่ต้องรอผลชี้ขาดอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับคนนี้ครับบอกว่ายังมีระวังเหยครับว่าจะออกได้หรือเปล่าครับรอให้คุณประกิตวิจิตรนาวีเพื่อเอฟกอยาวครับไป อ่านคะแนนให้ทราบอย่างเป็นทางการครับรอสักครู่ครับ
Ladies and gentlemen, after five round is action, and the referee give the same score, give the winner 49 and 48. The winner by unanimous decision, and the winner the champion, Blue Corner.
And congratulations again for the new champion, Connor O'Reilly from Ireland.